4 3 2
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเวทีผู้นำค่ะ เวทีนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับผู้นำเงินล้านและประสบความสำเร็จในวงการขายตรงค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้นำเงินล้านของมิราเคิล1618 เป็นค่ายที่น่าจับตามองในเวลานี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เป็นดาวดวงใหม่ของวงการขายตรงไทยค่ะก่อนอื่นขอสวัสดีกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่คอนเซ็ปต์สวยๆหล่อๆทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเสียงเบา นะคะเริ่มจากท่านแรกค่ะมาชื่อเสียงเรียงนามนิดนึง
ค่ะพลเรือตรีหญิงสิริพรพุ่มแก้วนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นทหารเรือเก่า
ค่ะยืมชื่อเจนไปใช้
ค่ะ
ใครเกิดก่อนใคร สิริพรเหมือนกัน อยู่เรือทหารเรือ เป็นดิฉันใส่ชุดสวยขาววิ่งเลยไม่ไปไหนแล้วทำไมคุณมาล่ะ
อ๋อคือหมดหน้าที่ทางนู้นแล้วไงคะ
เกษียณ
เกษียณเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คนหน้าเกษียณเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แย่แล้วค่ะพิธีกร60 กว่าแล้วค่ะเขายังสวยขนาดนี้
64แล้ว
64ด้วย
จริงๆไม่ควรบอกอายุนะคะ
ไม่ควรบอกนะคะเครียดกับฝั่งนี้ เกิดอะไรขึ้นกับใบหน้าเกิดอะไรขึ้น
ก็เนี่ย miracle เลยค่ะ เพราะ miracle จริงๆใช่ค่ะ
ตัวอามิกเนี่ยนะ ก่อนหน้านี้น่าเกลียดมากไหมถามตรงๆ
ก่อนหน้านี้สมัยเป็นนาวาเอกรับราชการอยู่ก็ค่อนข้างแก่
อ่าฮะ
คืออ้วนฉุนฉุนะคะแล้วก็แบบไม่มีชีวิตชีวา
ดูแล้วคุณไม่มีอะไรดีเลยนะ
ไม่อยากสวยไม่อยากอะไรใช่
ไม่มีอะไรดีเลยนะ
ใช่ แล้วก็ สุขภาพก็แย่
ค่ะ
กระดูกหลังมีปัญหา
ค่ะ
ตาก็ เขาเรียกเสื่อมหมดแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรเหลือ
ไม่มี
ต้องครอบหมดทั้งตัว
ใช่ แล้วพอได้มาใช้อามิกแล้วแบบ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
มันทุ่มว่า
ใช่
ร่างกายสดใส
แล้วตอนนี้หลายคนก็จะบอกว่าสัก50อายุ